สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่เมย์ก็จะมาอัปเดตอาการนะคะ หลังจากที่ได้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ผ่านมา 1 สัปดาห์แล้วค่ะ ก็แม่เมย์ ไปฉีดวัคซีนโควิดอะค่ะ 19อะค่ะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็คือวันที่ 25 มิถุนายนนะคะ ก็ ในวันนั้นนะคะ หลังจากที่กลับมาจากการฉีดอะค่ะ ก็มี หลับไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือมีประคบเย็นใช่ไหมคะ ที่ทั้งคอบ่าหลัง แล้วก็ตรงจุดที่ เราได้ทำการฉีดวัคซีนนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะว่า ตื่นมาเงี้ยค่ะ คือพอดีจะมีมือซ้ายอะค่ะ ที่เราฉีดแขนซ้ายเนาะมือซ้ายอะค่ะ จะมีอาการชา หลังจากที่ได้ตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแม่เมย์ก็ใช้วิธีการคือ บีบมืออย่างเงี้ยค่ะ บีบมือไปอะไรเงี้ยค่ะ เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้นานเนี่ยค่ะ แล้วก็ อาการชาที่มือก็หายไปค่ะ แต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีพบอาการชาอีกนะคะ มีชาแค่ครั้งเดียวค่ะ ผ่านไปประมาณสักตีหนึ่งอะค่ะ ไข้มาจ้า ไข้มาแล้ว พอหลังจากที่เรามีอาการไข้มา เราก็รับประทาน ยาพาราต่อ เพิ่มอีก1เม็ดนะคะ แล้วเราก็เช็ดตัวด้วยเพื่อให้ว่าให้ร่างกายเราถึงแม้ว่าไข้มันจะไม่ได้สูงมากอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าแบบ ตัวเราร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ถ้าเราได้เช็ดตัวมันก็น่าจะทำให้แบบ เราสบายตัว แล้วก็น่าจะนอนหลับได้พักผ่อนได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า <laughs> จากการที่ เรา ดื่มน้ำ เยอะมากในวันที่เราไปฉีดยาค่ะ มันทำให้เราเนี่ย ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำเนี่ยทุกๆชั่วโมงเลย <laughs> ไม่รู้ดีหรือไม่ดี เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยแบบตื่นบ่อย แล้วก็เลยทำให้เหมือนกับ พักผ่อนไม่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะ พอเราตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำอะค่ะ เราก็เลยได้เช็ดตัว คอยเช็ดตัวเพื่อให้ไข้ มันลดลงอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะ แล้วก็แต่รู้สึกว่าในวันที่ 26อะค่ะ ที่เรามีไข้เนาะ แล้วเราก็จะมีอาการแบบง่วงนอนมาก คือเหมือนแบบอยากจะนอนอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็ดีค่ะ เพราะมันทำให้เราได้พักผ่อนร่างกายเราก็จะได้ฟื้นตัวได้เร็ว ได้เร็วด้วยนะคะ อาการของแม่เมย์เนี่ยคือวันที่2เนี่ยคือจะมีแค่ไข้กับรู้สึกง่วง แล้วก็หิว <laughs> แต่ว่าหิวไม่รู้มันก่อนน่าจะที่ฉีดโควิดมันก็หิวอยู่แล้ว <laughs> เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นอาการจากข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ ไม่มีอาการมึนหัวค่ะ ไม่มีอาการเมื่อยตัว ไม่มีอาการหนาวสั่นค่ะ แต่ว่าจากการที่พอเรารู้สึกง่วงเนี่ยง่วงบ่อยเนี่ย เราอาจจะนอนเยอะเลยทำให้รู้สึกว่าเบลอบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มากค่ะ นี้พอผ่านมาในวันที่3อะค่ะไข้ลดละ อาการไข้ลดลงไม่มีไข้แล้วค่ะ แต่ว่า รู้สึกว่าแบบมีอาการ ตึงคอ ตึงคอ แต่ว่าเราก็แบบหรือว่าเราตกหมอนหรือเปล่าหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ยังคงสังเกตอาการต่อเนื่องอยู่เงี้ยค่ะ วันที่3เนี่ยที่รู้สึกว่ามีอาการตึงคอเนี่ยเรารู้สึกถึงแบบ เหมือนจุกที่ลิ้นปี่ มีอาการจุกที่ลิ้นปี่เล็กน้อยด้วยเหมือนกัน ก็เลยแบบ ลองสังเกตอาการก่อนว่าเดี๋ยวถ้าวันเข้าสู่วันที่4เงี้ยค่ะมันจะมีอาการ แบบนี้อยู่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็พอเข้าสู่วันที่4เงี้ยค่ะก็ยังคงมีอาการอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบพอจุกลิ้นปี่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราหายใจไม่คล่องเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปหา คุณหมอ ภาวินีอะค่ะ ก็คือไปที่คลินิก ภาวินีกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อให้คุณหมอเนี่ยช่วยทำการกายภาพบำบัดโดยการปรับร่างกายเราอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรามีอาการตึงคอ แล้วก็แจ้งอาการคุณหมอไปอะไรเงี้ยคือ เพื่อความสบายใจของเราด้วยค่ะเพราะว่าเราเพิ่งได้รับการฉีดวัคซีนมาเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบวัคซีนมันมีผลตรงนี้หรือเปล่าหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลย ลองให้คุณหมอ ปรับร่างกายเราอะไรเงี้ยค่ะ พอปรับร่างกายกลับมาอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะมีบอกว่าแบบให้เราเพราะว่าคืออีกอันหนึ่งคือเราก็ไม่มั่นใจว่าแบบจากการที่เราตึงคอเนี่ยค่ะคือมันเป็นเพราะว่าเราเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบ เรามีอาการ สะสมอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะจากการนั่งทำงานอะไรเงี้ย ก็เลย ไปหาคุณหมอดีกว่าเพื่อสบายใจเราด้วยอย่างเงี้ย ทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าหลังจากที่ทำการปรับร่างกายอะค่ะเราก็จะต้องมีการกลับมาบริหารร่างกายด้วยเลยอะค่ะคือ เพื่อให้เหมือนกับ ร่างกายเราอยู่ในตำแหน่งท่าที่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะเวลานั่งทำงานก็จะต้อง มีการขยับคอไปมาด้วยไม่ใช่แบบนั่งแบบนิ่งอยู่กับที่อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้ร่างกายเรามีการ movement นะคะการ เคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เวลา คือทุกอย่างของท่านั่งเนี่ยมีผลต่อ
โอเคและค่อยๆถ่ายใช่ไหม
ร่างกายเราได้หมดนะคะ
มันไม่
ทีนี้พอเข้าสู่วันที่5
เล่น
5 6 7เนี่ยค่ะอาการน้อยลง แล้วก็จนถึงวันเนี้ยค่ะก็เป็นปกติทุกอย่างละ แต่ทีนี้ว่าถึงแม้ว่าเราผ่านมา1สัปดาห์แล้วเนาะ เราก็ยังคงต้องติดตามอาการเราค่ะว่ามันจะมีอาการที่ไม่พึงประสงค์อะไรอีกไหมอะไรเงี้ยค่ะอย่างน้อย3สัปดาห์เลย ก็คือถ้าทั้งหมดก็ประมาณ1เดือนเนาะที่ต้องคอยสังเกตอาการนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีนี้ก็อาการของแม่เมย์โดยรวมอะค่ะก็ จากการฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะมีไข้นะคะมีมือชาแต่ว่าแค่เจอแค่วันแรกเอง แล้วก็มีอาการ ตึงคอนะคะอันนี้คืออาการหลักๆอะค่ะแต่ว่าไม่มีมึนหัว ไม่เพลียไม่หนาวสั่นค่ะ อันนี้ก็คือประมาณอาการของแม่เมย์ที่ได้รับการฉีดวัคซีนมานะคะนี่ก็แม่เมย์ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะคะที่กำลังรอฉีดวัคซีนโควิด -19 กันอยู่นะคะก็ขอให้ได้คิว โดยเร็วไวอะค่ะแล้วก็ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนนะคะก็อยากเชิญชวนให้รีบทำการลงทะเบียนกันนะคะ เพื่อที่จะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 อะค่ะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวค่ะแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝาก เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะเพื่อนร่วมชาติเราด้วยนะคะ แม่เมย์ก็ขอไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม AMB Family Channel ไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ บ๊ายบาย